เริ่มแล้วพิจารณาร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่าย สวัสดีครับ Anews Time นำทุกท่านมาติดตามข่าวการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 4 มิถุนายน 2563 คือวันนี้นะครับ ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเริ่มมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่าย โดยมีนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุม เริ่มต้นประชุมตั้งแต่เวลา 9:30 น.โดยมีระเบียบวาระประชุมที่ต้องติดตามคือร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายพุทธศักราช ซึ่งเป็นการโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 ของหน่วยงานรับงบประมาณบางรายการ ไม่ตั้งไว้เป็นงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวนทั้งสิ้น 88,452,597,900 บาท ทั้งนี้ในช่วงหนึ่งของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ มีการชี้แจงถึงร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายว่า ร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณฉบับนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาและผลกระทบจากโควิด -19 รวมถึงการแก้ไขภัยพิบัติธรรมชาติภัยแล้งและอุทกภัยซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลได้ใช้จ่ายงบกลางในการแก้ไขปัญหาต่างๆทำให้งบกลางที่ตั้งไว้ไม่เพียงพอจึงมีความจำเป็นที่จะต้องโอนงบประมาณจากหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรร นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวยืนยันอีกว่าการตราร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณฉบับนี้มีความสอดคล้องกับกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐและยังได้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ 2561 โดยงบประมาณที่ดำเนินการโอนนั้นจะเป็นการโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 ที่ไม่สามารถดำเนินการได้ภายในปีงบประมาณซึ่งได้พิจารณาตามหลักเกณฑ์ในการโอนงบประมาณอาทิรายจ่ายประจำในทุกงบรายจ่ายที่ยังไม่มีการเบิกจ่าย การสัมมนา ฝึกอบรม การเดินทางไปต่างประเทศ และรายจ่ายลงทุน โดยกระทรวงที่มีการโอนงบประมาณสูงสุด 5 อันดับได้แก่ 1. กระทรวงกลาโหม 17,700,891,000 บาท 2. กระทรวงศึกษาธิการ 4,746,652,900 บาท อันดับ 3 กระทรวงคมนาคม 3,427,484,400 บาท อันดับ 4 กระทรวงมหาดไทย 2,057,929,300 บาท และอันดับ 5 กระทรวงสาธารณสุข 1,356,100,000 144,300 บาท ครับและนี่ก็เป็นการประชุมรัฐสภาของวันนี้นะครับได้มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายปี 2563 เกี่ยวกับงบที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้นะครับหรือว่าเป็นงบที่ตั้งไว้เผื่อฉุกเฉินก็มีการเริ่มพิจารณาไปแล้วติดตามกันต่อไปนะครับว่างบที่ตั้งเอาไว้ สรุปสุดท้ายแล้วจะมีการ โอนจ่ายจริงเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไรนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวสารจาก Anews Time นะครับอย่าลืมหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็กดแชร์กดไลค์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการนำเสนอข่าวในครั้งต่อๆไปด้วยและก็อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบพระคุณทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ